วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูกาละแมใบเตย กาละแมวันนี้ป้าจะจับมาปั้นเป็นก้อนแล้วจิ้มกินกับซอสกะทิอร่อยนัวเข้ากันมาก ตัวกาละแมเหนียวนุ่มหนึบแต่ว่าปวดมือนิดนึงนะคะตอนทำเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยนำน้ำมันพืชทาบนจานชามหรือภาชนะที่จะใช้ใส่กาละแม นำแป้งข้าวเหนียวมา 200 กรัมเทใส่ชามผสมตามด้วยเกลือเศษ1/4ช้อนชาคนแป้งและเกลือให้กระจายตัวเข้าด้วยกันนำน้ำใบเตยมา 250 ml ค่อยๆทยอยใส่ลงไปในแป้งแล้วคนน้ำใบเตยเนี่ยป้าได้มาจากการนำใบเตย 75 กรัมหรือว่าใบเตยขนาดกลางประมาณ 15-16 ใบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะแล้วก็ปั่นกับน้ำ 320 ml จากนั้นกรองเอาเฉพาะน้ำใบเตยสีเขียวๆออกมา กรองเสร็จแล้วก็ตวงน้ำใบเตยที่ได้มาใช้งานนะจ๊ะ เมื่อใส่น้ำใบเตยเสร็จแล้วให้ค่อยๆทยอยใส่น้ำกะทิลงไป 500 ml นำส่วนผสมที่ได้กรองใส่กระทะส่วนผสมที่เห็นเดี๋ยวหลังจากกวนแล้วสีเขาจะเข้มขึ้นอีก ถ้าใครรู้สึกว่าน้ำใบเตยตัวเองสีซีดสามารถหยดสีผสมอาหารสีเขียวเพิ่มลงไปได้นะคะ นี่ป้าก็แอบหยดเพิ่มลงไปนิดนึง ช่วงเวลาแห่งความหรรษาเริ่มขึ้นแล้วนะคะ นำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนคนคนจนกระทั่งแป้งข้น มีส่วนที่เป็นน้ำหลงเหลืออยู่เล็กน้อย เอาให้ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะมีน้ำเยอะกว่านี้นิดนึงก็ได้ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 250 กรัม เมื่อใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็กวนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมด เมื่อยมากนะคะ ขอเตือน กวนไป 30 นาที อันนี้จับเวลาหลังจากใส่น้ำตาลนะจ๊ะ ให้หรี่แก๊สนะ ใช้เป็นไฟอ่อน กวนต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมเนียน เงา ล่อนจากกระทะถ้าใครรู้สึกว่าไฟอ่อนมันอ่อนเกินไปเร่งเป็นไฟกลางค่อนมาทางอ่อนก็ได้นะคะ แต่อย่าใช้ไฟแรงเกินไปเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวขนมมันจะไหม้ หรือบางทีมันจะเหมือนกับว่าตัวกะทิเขาจะแตกมันนะคะ ขนมจะมีกลิ่นหืน ไม่รู้ใช้คำถูกหรือเปล่านะคะ อันนี้พูดจากประสบการณ์ที่เคยเจอมา ถ้าจะจับเวลาตั้งแต่เริ่มต้นใส่น้ำตาลลงไปเนี่ย ป้ากวนไป1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงได้ ถ้าใครกวนน้อยไปกวนไม่ได้ที่กะละแมมันจะออกมาเหลวปั้นไม่ได้ แต่ถ้ากวนนานไปก็อาจจะแห้งแข็งกระด้างไม่อร่อย ตอนนี้กะละแมป้าได้ที่แล้วค่ะ เนียนเงาล่อนจากกระทะ ถ้าลองใช้พายตักกะละแมขึ้นมาเขาจะยืดได้ประมาณนี้ เทกาละแมใส่จานที่ทาน้ำมันเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนต้น บอกตรงๆว่าถึงทาน้ำมันที่จานแล้วกาละแมก็ยังมีการติดจานนะจ๊ะ เดี๋ยวพักกาละแมทิ้งไว้ให้เย็นก่อนตัดแบ่งปั้นเป็นก้อน เพราะว่าตอนนี้เขาร้อนมาก ถ้าจะตั้งทิ้งไว้นาน ถ้าเขาหายร้อนแล้วหาอะไรคลุมหน้าไว้ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหน้าจะแห้ง แข็งแล้วก็สีคล้ำ ต่อที่การทำซอสกะทิ นำกะทิมา 120 ml น้ำ 100 ml น้ำตาลทราย 15 กรัม เกลือ 1 หยิบมือ แป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพด 12 กรัม คนจนกระทั่งแป้งละลายหมด นำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด นำส่วนผสมที่ได้เทใส่ชาม พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ตอนพักเนี่ยใช้ถุงแกงหรือแรปพลาสติกแปะไว้ที่ด้านบนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวซอสกะทิสีคล้ำ ถัดมามาดูวิธีการปั้นกาละแมให้นำน้ำมันพืชมาทามือให้ทั่ว หยิบกาละแมดึงขึ้นมาแล้วตัดให้ได้ขนาดที่ต้องการ ป้าจะตัดออกมาชิ้นหนึ่งประมาณ 10 กรัม แอบเปลี่ยนชามใส่กาละแมนะคะ ไม่ต้องงง กาละแมที่เย็นสนิทแล้วเขาจะเซ็ตตัวแข็งขึ้นนะคะ มันจะปั้นง่ายขึ้น ถ้าปั้นตอนร้อนๆน่ะมันจะไหล มันจะเหลวปั้นยาก รวบกาละแมเป็นก้อนกลมๆ จุ่มกาละแมลงไปในงาขาวคั่ว จุ่มแค่นี้ก็ได้ค่ะ ถ้าจุ่มแค่นี้แล้วเราวางชิ้นของกาละแมชิดกัน กาละแมแต่ละชิ้นมันจะติดกันเป็นแพรเลยนะคะ วิธีแก้ก็อาจจะหาใบตองนะคะมาห่อ เวลาจะวางขนมก็ให้วางด้านที่เป็นใบตองชนกันนะคะ ขนมแต่ละชิ้นมันจะได้ไม่สัมผัสกันโดยตรงเนาะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือนำขนมแต่ละก้อนคลุกกับงาขาวทั้งลูกไปเลย รับประกันขนมวางแล้วไม่ติดกันเป็นแพรชัวร์แต่ว่าต้นทุนก็จะสูงขึ้นนะจ๊ะ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นได้เลยนะจ๊ะ ตัวกาละแมเมื่อทำแล้วสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาวางไว้นอกตู้เย็นได้ 1-2 วัน ไม่แนะนำให้เก็บนานกว่านี้ เพราะว่าความยืดความนุ่มของกาละแมอาจจะลดลง ความอร่อยจะลดลงอาจจะเหม็นหืน ส่วนตัวซอสสามารถเก็บแช่ตู้เย็นได้ 1-2 วัน ระยะเวลาในการเก็บรักษาทั้งขนมและซอส ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ เช่นสภาพอากาศความชื้นต่างๆ เดี๋ยวจะลองแพ็คเผื่อใครจะทำขายให้ดูนะคะ อันนี้เป็นกล่องเบอร์ F124 1 กล่องป้าลองใส่ขนมลงไป 7 ชิ้น ส่วนตัวซอสกะทิป้าแยกใส่ถ้วย 1 ออนซ์ไป บางคนอาจจะบอกว่าป้าหนูเสียเวลาตอนปั้นลูกเล็กๆมากเลยทำยังไงดี เราก็ทำทีเดียวก้อนใหญ่ๆก็ได้ค่ะ จะเอาชิ้นแค่ไหนก็ตัดออกมาแล้วคลุกกับงาขาวคั่ว จับใส่กล่องแล้วให้ลูกค้าไปแบ่งกินเองแบบนี้ก็ได้ มาต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบกาละแมใบเตย 1 สูตร แป้งข้าวเหนียว 9 บาท 60 สตางค์ เกลือ 25 สตางค์ กะทิ 37 บาท 50 สตางค์ น้ำตาลปี๊บ 15 บาท น้ำใบเตย 5 บาท งาคั่วตีไป 7 บาท รวม 74 บาท 35 สตางค์ต่อสูตร ต้นทุนวัตถุดิบซอสกะทิ 1 สูตร กะทิ 9 บาท น้ำ 1 บาท น้ำตาลทราย 53 สตางค์ เกลือ 10 สตางค์ แป้งกวนไส้ 1 บาท รวม 11 บาท 63 สตางค์ เอาต้นทุนกาละแมและซอสมารวมกันจะอยู่ที่ 85 บาท 98 สตางค์ต่อสูตร ถ้าแบ่งใส่กล่อง กล่องละ 7 ลูก ลูกหนึ่งหนักประมาณ 10 กรัม กาละแม 1 สูตรจะสามารถแบ่งได้ทั้งหมด 10 กล่องนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบต่อกล่องนะ กาละแมและซอส 8 บาท 60 สตางค์ กล่อง 1 บาท 10 สตางค์ ถ้วยซอส 50 สตางค์ ใบตองที่รองก้นกล่องเนี่ยตีไป 50 สตางค์ แต่ว่าจริงๆแล้วป้าตัดเอาที่บ้านนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจราคาใบตองนะ ป้ากะกะเอา ถ้าคิดตามนี้ต้นทุนวัตถุดิบต่อกล่องจะอยู่ที่ 10 บาท 70 สตางค์ แต่ว่าต้นทุนที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรง ค่าแรงนี่หนักเลยนะ เพราะว่าเราใช้เวลาในการกวนนานมากๆ แล้วก็ยังไม่รวมค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจีปาถะนู่นนี่นั่น ค่าแก๊สก็น่าจะพอสมควรอยู่ เพราะว่าใช้เวลากวนนาน แล้วถ้าจะขายกล่องละกี่บาทดีป้า ถ้าเป็นป้าหรอ ก็น่าจะขายถูกสุดน่าจะเป็นกล่องละ 35 มั้ง 7 ลูก ไม่งั้นก็อาจจะ 39 อะไรแบบนี้ค่ะ อย่างที่บอกเนอะ ค่าแรงเอ่ย ค่าแก๊สเอ่ย นี่ก็เปลืองอยู่ คิดไปคิดมาอีกทีป้าว่าป้าจะขายสักกล่องละ 45-49 บาทดีกว่า เพราะว่าไหนกว่าจะปั้นแต่ละก้อนอีกเนาะ แน่นอนค่ะ ต้องมีคนบอกว่า ป้าแพงไป ป้าถูกไป ก็เอาเป็นว่าในเรื่องของราคาขายนะคะ ให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจ แล้วก็ตั้งราคาขายเองได้เลยนะจ๊ะ